มาไม่ส่งมา ส่งมาดู
ร้องเป็นไหมอะเพลงฟ้าตัวสีฟ้าร้องเพลงฟ้ามาสิ
นิวบอกว่าเป็นซีนที่ยากสำหรับนิวนะเดี๋ยวเรามารอดูว่า นิวจะไปได้ถึงขนาดไหนนะแต่
เมื่อกี้พี่เห็นปะ
เห็นครับ
เห็นแบบถ่ายไว้ปะเนี่ย
ถ่ายไว้หมดแล้ว
ของจริงน่าจะต้องมากกว่านี้ สักหน่อยไหมพี่
ขอสักนิดนึงสักนิดนึง
เอาหาตัวเองอีกแล้ว หยุดสักที ฟ้า ไม่ได้หรอก รู้นะหมดเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกของหนูเกื้อที่เฮียมาทำแบบนี้แต่จริงๆเฮียก็ไม่ได้ทำหรอกมันก็แค่ความฝัน
แต่เรื่องจริงคือทำ
คือถ้าเฮียไม่ทำแล้วใครจะทำหรอกจริงๆอะแต่เฮีย
จะทำไม่มีก็มีเฮียคนเดียวคนจะทำได้ไง
อุ้ยเฮียดุแล้ว
ปวดคอหน้าแดงเลยนะหน้าแดงเลยนะหน้าแดงเลยนะ
แต่เขาแต่งมาเมื่อกี้มัน
อ๋อแต่งมา
เขาแต่งมาใช่เมา
ดีนะครับ เราก็เพิ่งจะผ่านซีนที่เรียกได้ว่าแค่จะเป็นซีนที่แบบยากและยาวที่สุดของวันนี้แล้วว่า
ใช่ใช่เพื่อนก็คือ
เรียกว่ามันเยิ้มเลยก็ว่าได้นะ
กินไปกี่ชิ้นแล้วเพื่อน
กินไปประมาณหน้าประมาณสี่ห้าชิ้นครับผม
ชิ้นละชิ้นชิ้นก็ใหญ่อยู่นะ
แก๊งเรายังสู้อยู่ใช่ไหมครับ
แก๊ง
เราแก๊งอะไรนะครับ
อ๋อแก๊งเยลลี่เยลลี่โอ้โหสู้แล้วครับ
แก๊งเยลลี่
ก็ก็บอกได้ว่าซีนเมื่อกี้ถึงจะยาวจะยากอะไรแต่จริงๆก็ชิวๆครับผม
ท้ายเราก็ผ่านมาได้นะเพราะว่า
เพราะว่าเราเก่งไง
เพราะเราเก่ง
ก็แค่นั้นเลยครับผม